สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอเนี่ยแล้วครับกับช่องขวัญชัยเกษตรมือใหม่ผม
ล้นเลย
วันนี้มา
มาพนุ่ม
ตัดทุเรียนนะผม
มือหนึ่งมือหนึ่ง
ก็ มือหนึ่ง ก็กำลังขึ้นครับผม มือหนึ่งมือตัดมือหนึ่งครับก็แล้วก็มือรับมือหนึ่งครับผม
ได้
หัดตัดครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นไงเดี๋ยวค่อยมาลุ้นครับว่า
นี่
จะแก่หรือเปล่า
โยนพึ่งมา มาพนุ่ม
นี่ผมตัดมาแล้ว ป๊อป มาครับ นี่ผม กำลังเช็ค
ที่นี่อย่างมากเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยว กับรูนี่ รูนี่อย่าเอาขนาดนี้รูเอกรูในเรื่องตัดเลย อ่ะตัวรูนี่นะ
มาแล้วครับผม
หน้ามันอย่างจงเลย สีเจ๋งด้วย เฮ้ยไหม เอากีวีขึ้นไปหนู อยากให้ยก
<laughs> ตอนนี้ก็ลุ้นกันจังเลยครับว่า ลุ้นอ่อนครับผม
ได้ เนี่ยเอา4 โลเดะเนี่ย ถ้า4 โลทองไม่ต้อง เดี๋ยวส่งต้อยจริงเหรอวะ4 โลทองไม่ต้อง
ก็กำลังตัดครับผม ดอกแรกนี่ก็มีอยู่ประมาณ3ต้นนะผมมีไม่เยอะประมาณ สัก
ได้นะ
20-30 ลูกประมาณนี้ผม
ได้ ได้
ตอนนี้ก็มาอยู่อีกต้นนึงครับผม ก็ลงมาแล้ว หนึ่งลูก โอ้ เมื่อกี้ขึ้นไปต้นหนึ่ง ใช้ได้เลยครับ
ไปดูดีกี่นี่นู่น
ดูลูกนี้ครับผม ลูกใหญ่มากครับสงสัยน่าจะ โบ้ครับผม ตอนนี้มือมีดก็กำลังเช็คเรตติ้งครับ <laughs> ว่าจะเอาลงมาได้หรือเปล่า ลูกใหญ่มากครับตัวนี้
ที่เดิม
มาแล้วครับผม
เพิ่มเติมการอยู่
สุดยอดนะผมลูกนี้
แกดีเลย
ดูครับ โอ้อย่างหนักครับ
4 โลเลยอ่ะ
ดูนี่อย่าเอาไว้เลย
4 โลช่องแล้วกูว่า
นี่สี่ลึกก็
มาอีกแล้วครับ ลูกนี้
เว้ยถ้ามันทำในติ๊กต็อกมันจะไม่ถึงเลย
ทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผม
มันยกได้สู้อย่างเดียวเลยนะ เอาได้
นี่ เอาก็
มีอยู่มึงอ่ะมีอยู่นี่
<laughs> มาอีกแล้วครับอีกหนึ่งลูก โอ้ หลุดครับผมลูกนี้
ดูนี่นึกคนนี้
ลุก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  อีนั่นเลยอยู่นี่เล็กเลย อย่างไรอย่างไร
นี่ดูนี่ เอาไหม
รถนี่ก็ซิ่งเหมือนรถเช่านะมึง
ตามกันเลือดส่งลูก
อากาศตอนนี้ก็
ลูกกับลูก
ร้อนมากครับผมแดดก็ใช้ได้
ตัวพีนี่เป็น
วันนี้ก็ ถ้านับตั้งแต่ ดอกบาน120วันพอดีครับผม แต่มือมีดก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับเพราะว่า ฝนตกเยอะครับช่วงนี้ ก็ตัดหาประสบการณ์ไปเรื่อยผมไม่ใช่มืออาชีพครับ <laughs> เอาละครับ วบ
โอ้ ตัวโลเรียนเนี่ย
โอ้โหกี่โลไม่รู้เนี่ย
เนี่ย
จัมโบ้
ไม่บู
เอาไปชั่งดูที่บ้านเนาะ
เดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้านผมว่าจะโบ้หรือเปล่า
เดี๋ยวเซ่ว่าก็บ้า
เหลือ3ลูกครับต้นนี้แน่นอน ถ้าสีนี้ได้ ก็จัดไปอีกลูกหนึ่ง
ไม่รู้มองเห็นเปล่าครับจังหวะลูก เดี๋ยวผมถ่ายดูไกลๆผม
เนี่ยอยู่
เหลือพูดแล้ว
นั่นนะ
ไปเลย
เอาไปอีกลูกหนึ่ง
<laughs> ลูกอยากใหญ่ครับผม
ที่มันโต
ตอนนี้น่าจะมีประมาณสัก10กว่าลูก
หรือ เสียลูกพี่
แต่มีแต่ลูกใช้ได้เลยนะครับ
เบอร์หนึ่งทั้งนั้น
เสียพี่เนี่ย
เอบี เอาไปอีกลูก
เอ้า
เอ้ย โอ้โห นะครับ ลงไอซีดเลยใช่ไหม
ก็มีน้าเขามาตัดหญ้าให้ครับเสียงเครื่องตัดหญ้าก็ ดังไม่รู้ว่าจะรบกวนหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรครับผม ชีวิตชาวสวนก็อย่างนี้นะ
บาปูนครับโลนี่
เวลาโยนต้องให้เสียงกันด้วยนะครับ ถ้าคนรับไม่พร้อมนี่หมายถึงเลือดเลยนะ
น่าร้ายเลย ถ้าดูโบลุงเราลุงรับผิดชอบกัน
บนลุก ช่วยกัน
แต่ว่าเอารถเดียวพอเป็นไหมรถเดียวพอ
นี่ครับและตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วครับขนมา
วะเนาะ
กล่องก็ได้ประมาณนี้ครับได้เท่านี้ครับดอกมีดแรกวันนี้
โอ้ย ลุดเหลือลุด
พอได้ค่าปุ๋ยครับผม
น้ำอยู่ในหัวใช่ไหม
นี่เหรอ
จะพูดเล่นได้ไหมตอนนี้
ก็นี่ครับ
โอ้น้ำเริ่ม
จ้างน้าเข้ามาตัดหญ้าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรผมมา พามาตัดทุเรียนนะผม มีดแรก ดอกแรก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ